Casstrom นะครับ เอฟ บี ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ ก็เป็นรหัสมีดเล่มนี้ผมยืมมารีวิวนะครับ ไม่ใช่ของผมนะครับ แล้วก็เจ้าของคือ มิสเตอร์ Double K หรือว่า เค เค นั่นเองนะครับ Casstrom เป็นแบรนด์หนึ่งที่ผมชอบมากเลย ด้านข้างจะมีแท็กนะครับ โค้ดคือ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์แปด ชื่อรุ่นคือ Number ten Swedish Forest Knives นะครับ Curly Birch Handle สี่ C ยี่สิบแปด N Stainless Steel จาก Casstrom เล่มนี้รู้สึกจะขายผ่าน lamnia dot com มั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ราคาถ้าผมสืบมาแล้วผมจำไม่ผิดนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน ประมาณนั้นนะครับ ห้าหกพัน ก็ลองเปิดดูข้างในกันนะครับ ตัวมีดก็จะมาพร้อมซองหนัง ซึ่งมันจะมีเวอร์ชันที่มันมี Fire Steel ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแท็กกระดาษมา อันนี้เป็นน่าจะเป็นแท็กที่เขาใส่มาเพื่อเป็นกองทุนอะไรสักอย่างนะครับพี่เขาอาจจะประมูลมือสองมาอีกที มีสารดูดความชื้นมาด้วยนะครับผม โอเค เราลองมาดูไอ เอฟ บี ศูนย์หนึ่งเก้า นี้น่าจะเป็นแท็กที่เจ้าของเก่าเขาติดไว้ครับ แต่ว่าชื่อรุ่นจริงๆก็คือ Number ten Swedish Forest Knives นะครับ ตัวมีดก็จะมาในลักษณะเป็นมีดใบพับไม่ได้นะครับ บางคนเรียกว่าใบตายนั่นเองเนาะ ซึ่งซองปลอกของเขาเนี่ยจะเป็นหนังนะครับ หนังจริงๆเลย สีน้ำตาลแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี lanyard เป็นเชือกห้อยมาด้วย ซึ่งจริงๆเนี่ยอันนี้น่าจะใส่ไปที่หลังหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ แต่ก่อนอื่นเราลองมาชั่งน้ำหนักมีดเล่มนี้ ผมจะชั่งทั้งตัวเลยนะครับ ทั้งปลอกทั้งมีดทั้งเชือกนี้ทั้งหมด ซึ่งในสเปคจริงๆอาจจะเบากว่านี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด กรัมนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตัวซองอย่างเดียว ถ้าลองชั่งเดี่ยวๆเลยเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบแปด กรัม แล้วก็มีดพร้อมกับเชือกที่มีมานะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัม หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัมนะครับ ตัวมีดเองเนี่ยเป็นมีดขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ในลักษณะคือเป็นมีดที่ออกแบบมาสำหรับผู้ผจญภัยใช้ชีวิตกลางป่ากลางแจ้งนะครับทำให้มีมีดใช้งานได้ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แล้ว Number สิบ เองเนี่ยเหมือนผมเคยรีวิวเวอร์ชันที่เป็นโอ๊กไปแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยเอามาให้ดูเทียบกันท้ายคลิป มาดูกันที่ซองของเจ้ามีดรุ่นนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ซองเขาจะใช้เป็นหนังสัตว์นะครับ นี่น่าจะเป็นหนังวัวมั้ง หนาๆเลยนะ หนามากนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นซองที่มันมีความแข็งนะครับ ซึ่งถ้าลองวัดความหนาของซองดูอยู่ที่ สองจุดเจ็ด มิลลิเมตรเลยนะครับ อันนี้ สองจุดเก้า ก็ถือว่าหนามากนะ เป็นซองคุณภาพดีนะครับ ทำจากหนังแท้สีน้ำตาล อันนี้ก็เป็นมีดที่ใช้งานมาบ้างแล้วแหละ มีรูระบายน้ำตรงปลายนะครับ แล้วก็เย็บ double stitching มานะครับ ที่บริเวณด้านหน้าตรงนี้ แล้วมีรูเจาะนะครับ เพื่อร้อยเชือกด้วย ส่วนซองจะเป็นซองหนังที่มีความแข็งคงตัว มีห่วงที่เป็นห่วงร้อยเข็มขัดนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันกับตัวซอง แล้วก็จะมีการ ปั๊มนะครับสแตมป์ตรา Casstrom ไว้เป็นรูปใบไม้แบบนี้ เป็นทองเหลืองหมดเลยนะครับ รูก็เป็นรูแบบนี้นะครับ ซองก็ดูคลาสสิกดู traditional ดี ส่วน retention เวลาเสียบเข้าไปเนี่ย คงต้องบอกว่าแน่นนะครับ แต่ก็ไม่ได้แน่นจนน่ารำคาญนะครับ คือเป็นมีดที่อยู่ข้างเอวอ่ะ ไม่ใช่ tactical เป็นมีด bushcraft เขาก็จะทำเป็นลักษณะซองต่ำกว่าแนวเข็มขัดนิดหน่อยนะห้อยลงมาประมาณนี้เวลาพก แล้วก็จับดึงก็ดันแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหงายขึ้นแล้วเขย่าแรงๆ อาจจะหลุดก็ได้นะครับ แล้วซองเองยังมีรุ่นที่มันมี Fire Steel ตรงนี้ด้วยนะครับ ติดมาก็ลองเลือก option ในเว็บไซต์ lamnia dot com ก็ได้ เรามาดูกันที่ตัวมีดบ้างนะครับ ตัวมีดก็เป็นมีดไซส์กลางๆนะครับ ไม่ได้ว่าเล็กหรือว่าใหญ่จนเกินไปนะ ซึ่งถ้าลองวัดขนาดความยาวของมีด overall ดูนะครับ ตั้งแต่บริเวณท้ายสุดเลยจนถึงปลายเนี่ย จะอยู่ที่ แปดจุดแปด นิ้วนะครับ ถ้าเป็นเซนคือ ยี่สิบสองจุดสาม เซนติเมตร โดยประมาณ ส่วนใบ อยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้า นิ้ว นะครับ เกือบ สิบ เซนนะ นิดเดียวจะ สิบ เซนแล้วนะครับ แล้วก็ตัวด้ามนะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสอง เซนติเมตร ถ้าเป็นนิ้วคือ สี่จุดแปด นิ้วนะครับ เป็นไซส์ที่จะว่าหนักก็ไม่หนัก จะว่า เบาก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่าตัวมีดเป็นมีดที่มีความแข็งแรงมากๆเลย โดยเฉพาะส่วนที่เป็น ใบนะครับ เราจะเห็นว่าใบเขาจะมีความหนาที่สันเยอะเลยนะ ถ้าผมลองวัด บริเวณความหนาที่สันดูนะครับ หน่วยมิลคือ สามจุดแปด มิลลิเมตรเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นนิ้ว อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นิ้วนะครับ ถือว่า หนาเลยนะ สามจุดแปด นะครับ เกือบ สี่ มิลน่ะ ถือว่าหนาเลยนะ ตัวของใบจะเป็นใบที่มีลักษณะคือหนาไปเกือบส่วนปลายเลย แล้วก็แล้วก็แหลมเรียวตรงปลายแค่นิดเดียว เท่านั้นนะครับ ทำให้มีความแข็งแรงที่สันเยอะมาก แล้วก็ลักษณะของใบก็คือเป็นทรง drop point หรือบางคนจะเรียกว่า spear เหมือนหัวหอกแหลมๆนะครับ ซึ่งออกแบบมาเพื่อแทงทะลวงได้สะดวก ประกอบกับ การเจียใบลับคมนะครับ เป็นแบบ scandinevian grind เรียกว่า Scandi grind ซึ่งจะมีความเอียงอยู่ที่องศาเดียวแล้วไปถึงคมเลยนะครับ โดยมีดรุ่นนี้ แล้วก็มีด scandinevian grind ส่วนใหญ่ จะไม่ค่อยมี second bevel นะครับ จะเป็น single bevel หรือว่า mono bevel นั่นเอง ซึ่ง เป็นคมที่มีความแข็งแรงเยอะเลยนะครับ แล้วลงไปตรงนี้ resharp ไม่ยากเพราะองศาเดียวแล้วก็ถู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 นะครับ แต่ว่าการลับเนี่ยพอลับคมเสร็จแล้วมันก็จะเก็บคมแล้วมีความแข็งแรงของเนื้อโลหะเยอะ คล้ายๆ saber grind เลยนะครับ แต่ว่า Scandi grind มันจะไม่ขึ้นมาสูง แล้วก็จะมีแค่ single bevel หรือว่า mono bevel นะครับ ถึงคมจนถึงตัวเจียคมลับใบแบบนี้เลย มีดยังคมอยู่เลยนะ เล่มนี้ยังไม่ได้ลับเลยมั้ง นะครับน่าจะไม่ค่อยได้ใช้หนักๆเท่าไหร่นะครับ ส่วนข้างใบจะมี mark บอกว่าเป็น Casstrom number ten Swedish Forest Knives นะครับ Sandvik สิบสี่ ซี ยี่สิบแปด N Stainless Steel เป็น Stainless Steel Grade นะครับจากบริษัท Sandvik ซึ่งทนการกัดกร่อนทนสนิมนะครับแน่นอนแล้วก็มีการรักษาความคมที่ดีในนะระดับที่น่าประทับใจ resharp ลับคมใหม่ไม่ยาก มีความแข็งความเหนียวสมดุลนะครับ คล้ายๆกับ ออส สิบ เอ คล้ายๆกับ สิบแปด C C เก้า ซี อาร์ สิบแปด MON อะไรพวกนี้ประมาณนั้นนะครับ หรือว่า วี จี สิบ อะไรพวกนั้น แนวๆนั้นนะครับ ไม่เท่ากันเป๊ะๆ แต่ว่าอยู่ประมาณนั้น หรือว่าคล้ายๆกับ ซี พี เอ็ม หนึ่งห้าสี่ นะครับ หรือว่า หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม ก็ตาม ผิวเป็นซาตินนะครับ ก็เช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ตัวของแกนด้านในจะเป็นแบบ full tang ก็คือแกนโลหะเป็นชิ้นเดียวกันจนถึงส้นเลยนะครับ แข็งแรง batoning ตอกสันได้ มี lining สีดำด้วย แล้วก็ด้ามเนี่ยครับ ก็จะเป็นด้ามที่มีการใช้วัสดุประกบเข้าไปนะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งเป็นเวอร์ชัน จี สิบ Micarta ผมไม่แน่ใจว่ามีไหมแต่ จี สิบ มีแน่ๆนะครับ มีเวอร์ชัน จี สิบ เวอร์ชันที่เป็นไม้อื่นๆนะครับ อย่างเช่น Oak อย่างเช่น Bog Oak นะครับ ตัวนี้เป็น Curly Birch นะไม้ Birch แบบไม้ Birch ปุ่มไม้ Birch หยิกหยักนะครับ ซึ่งเขาก็จะใช้ไม้จริงๆ ประกบเข้าไปสองฝั่งแล้วก็ใช้หมุดทองเหลืองยึดยึดยึดมา มี lanyard ตรงท้ายด้วยนะครับ ด้ามเนี่ยก็เป็นด้ามที่จับถนัดมือมากเลยนะ มันโค้งนะครับ ถ้าลองกำดูจะรู้สึกว่าไอ้ส่วนที่ป่องๆตรงนี้นะครับ แล้วก็โหนกๆตรงนี้มันจะอยู่ในอุ้งมือตรงนี้พอดีนะครับ ถ้าลองกำดู เป็นมีดขนาดไม่ใหญ่ที่กำถนัดกระชับมือมาก แล้วก็ตัวด้ามค่อนข้างอ้วนนะครับ แล้วก็จะมีการทำ crown ตรงด้ามมานะมนๆแบบนี้ แล้วก็งานผลิตดีมากๆเลยนะครับ แล้วไม้ก็สวยมาก เป็นไม้ธรรมชาตินะครับ แต่ละเล่มจะมีลายไม่เหมือนกัน ตำแหน่งของลาย การบิด การเลี้ยวของ grain เนื้อไม้นะครับไม่เหมือนกันเลย แล้วก็จะมีความเข้มความอ่อนต่างกัน อันนี้ก็เป็นไม้ curly birch หรือว่าไม้ birch นะครับ ที่มีความหยิกหยิกหงิกหงิกนั่นเองเนาะ เป็นมีดที่จับถนัดมากเล่มหนึ่งเลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือ Casstrom version curly birch นะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาก็เป็น curly birch ที่เป็น สิบสี่ ซี ยี่สิบแปด เอ็น ด้วยนะครับ เป็น stainless steel version ด้วยนะครับ สวยๆเลย การจับ reverse ก็ถนัดด้วยนะ เพราะว่าความโค้งของสันด้ามที่มีความโค้งสูงขึ้นเป็น hump แล้วก็ลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ความป่องด้านข้างของด้ามซึ่งดีไม้ก็ดีมากๆ คราวนี้ท้ายคลิปนะครับผมจะลองมาเทียบกับเล่มของผมบ้าง ซึ่งอันนี้เป็น number สิบ เหมือนกันแต่เป็น oak นะครับ แล้วก็มีเป็น fire steel หรือเป็นแท่งจุดไฟมาด้วยนะด้ามก็เป็น oak เหมือนกันนะตรงนี้ Casstrom เหมือนกันนะครับ ดึงออกมาก็จะเป็น oak นะครับ ตัวนี้จะเป็นโอ๊กแบบสีไม่ได้ย้อมอะไรมากนะครับ บางคนจะบอกสีโอ๊กมันต้องมืดๆ มันก็ไม่มืดเท่าไหร่หรอก เพราะอันนี้มันเป็นสีโอ๊กปกตินะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้เป็น Curly Birch ชอบอะไรก็ไปอันนั้นนะครับ ของผมไม่มีโลโก้ฝั่งนี้นะครับ แต่มีโลโก้ฝั่งนี้เป็น Casstrom แลบแลนด์สวีเดนนะครับ ก็คือเป็นตำแหน่งของเมืองเขาอะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้เป็น number สิบ นะครับ ใช้ Sleipner ด้วย ไม่ได้เป็น สิบสี่ ซี ยี่สิบแปด เอ็น เพราะฉะนั้น mark มันก็จะอยู่คนละฝั่งกันนะครับ สิบสี่ ซี ยี่สิบแปด เอ็น จะอยู่ฝั่งนี้ number สิบ ตัวนี้เป็น number สิบ เหมือนกันนะครับ แต่เป็น number สิบ ที่เป็น Sleipner แล้วด้ามเป็นโอ๊กจริงๆ ก็คือรุ่นเดียวกันแหละ เพียงแต่เปลี่ยนใบเหล็กคนละตัวกันนะครับ แล้วก็ไม้คนละแบบกันนะครับ จริงๆ ตัวนี้ผมก็ชอบนะ แอบชอบนะครับ เจ้าของถ้าเขาจะปล่อยก็บอกผมด้วยเดี๋ยวผมจะซื้อ แล้วถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ มันจะมีความต่างกันอีกก็คือไม้เนี่ยแต่ละอันไม่เหมือนกันนะ อันนี้โอ๊กมันจะมีการปาดตรงนี้ออกนะครับ ในขณะที่อันนี้จะปาดแบบตั้งๆ เห็นไหมครับ ความเฉียงไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ด้ามก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับ ตัวนี้ด้ามยาวกว่า บางคนบอก เอ้ย อันนี้ก็ยาวกว่า ลองเอามาสลับด้านกันดู ดูยังไงอันนี้ก็ยาวกว่าอยู่ดีนะครับ ถ้าลองเทียบกันดู เห็นไหม เหล็กยาวกว่า ไม้ก็ยาวกว่าด้วยนะครับ ประมาณนี้มันเป็นความคล้ายๆกันนะครับ จับ feeling ก็คล้ายๆกันเลย แต่อันนี้จะดูด้ามแน่นกว่า อันนี้มันจะดูแบบเบาๆนะผมรีวิวไปแล้วนะครับ ไปดูรีวิวย้อนหลังใน Made in อี ยู ก็ได้ในยุโรปนะครับ นี่เป็นโอ๊กนะไม้โอ๊กก็จะเป็นเสี้ยนตรงๆแบบนี้เออถ้าเป็นวอลนัทเป็นยังไงไม่รู้นะครับ อันนี้เป็น curly birch นะครับ ก็ลองดูแล้วกัน แล้วก็นอกจากนี้ก็ผมก็จะมี Casstrom อีกรุ่นอื่นอีกนะครับ ซึ่งเรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็น Casstrom Last Fault นะครับ ตัวนี้เป็น Curly Birch เหมือนกัน แต่จะไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่นะครับ ไม้เดียวกันเลยนะ เห็นไหม นี้จะเป็นไซส์ใหญ่อ๋อนี่เป็นโจ๊กเกอร์ โทษที เป็น Curly Birch นะครับ แล้วก็ นี่ก็ Casstrom อันนี้ Casstrom เป็น Curly Birch แน่นอนนะครับ Curly Birch แล้วก็ผมมี Condor ดึงไม่ค่อยออกมันดูด อันนี้เป็นเอ่อ English Walnut Dark Walnut Black Walnut นะครับ ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ เบากว่า Walnut อันนี้เป็น แอล ที Right นะครับ เป็น Micarta เป็น เอ ทู มั้งตัวนี้นะครับ Scandi Grind เหมือนกัน เป็นมีดลักษณะคล้ายๆกัน จะเรียกว่าเป็นมีดทรง หรือว่าจะเป็นมีดสไตล์สไตล์คล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Genesis มั้ง เป็น Flat Grind นะครับ Micarta เหมือนกัน ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่episode หน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีนี่ Curly Birch มันก็สวยแบบนี้นะครับ เป็นลายลายไม้ birch นะครับ ไม่ไม่ใช่ไม้ beech กับ ash นะคนละอันกันนะนี่ birch นะครับนี่โจ๊กเกอร์ของสเปน bye bye ครับ สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.